เราเคยได้ยินคำว่าเทศกันมา มาก แต่ว่าการเทศนั้นมีหลายแบบ การเทศแบบธรรมาสเดียว การเทศแบบสองธรรมาสการเทศแบบสามธรรมาสถ้าสองธรรมาสสามธรรมาสก็เรียกว่าปุจฉาวิสัชนา คำว่าปุจฉาวิสัชนาเนี่ยเราก็เคยได้ยินกันคุ้นหู เป็นการถามเป็นการตอบกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ หรือไม่ก็ต่อมาก็มีการบรรยาย มีการยืนพูดการยืนบรรยาย การยืนเทศ ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยหลังๆ ทีนี้เรื่องการเทศมหาชาติเนี่ยยิ่งเกิดขึ้นในสมัยหลัง แต่ไม่ใช่หลังในปัจจุบัน คือเป็นหลังตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว เรียกว่านานมาแล้ว เป็นเวลานับร้อยปีก็ว่าได้ แต่เทศมหาชาตินี้ไม่ได้เกิดกับชาวบ้านหรือเกิดกับชาววัดทั่วๆไปก่อน เกิดในวังทีเดียว แสดงว่ามหาชาตินี้เป็นงานใหญ่เป็นงานของชาติเป็นงานหลัก แล้วก็ที่สำคัญเป็นงานหลวงเป็นงานพระราชพิธี รัชกาลที่ 5 ทรงบอกว่ามหาชาติเป็นงานของแผ่นดิน ถือว่าเป็นงานใหญ่ ในหลวงในรัชกาลต่างๆทรง สดับพระธรรมเทศนาทรงเป็นเจ้าภาพในการมีเทศมหาชาติในแต่ละกันละกัน และก็ในพระบรมมหาราชวังนั้น พระไปเทศมาหมดแล้ว พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ฉะนั้นมหาชาติต้องถือว่า เป็นงานไม่ใช่แค่งานของเรื่องวัดหรือเป็นงานของศาสนา แต่เป็นงานระดับชาติซึ่งรักษาศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม ของประเทศเอาไว้ คือได้ทั้งเรื่องเกี่ยวกับศาสนาได้เกี่ยวทั้งเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมประเพณีของชาติ เมื่อเกิดจากในวังมาก่อนก็จะเรียกว่าทำนองหลวง ซึ่งมีศัพท์แสง ยากมามากมายทีเดียว โดยให้นักปราชญ์ซึ่งเป็นนักปราชญ์กวีในสมัยนั้น มีทั้ง สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 4 ท่านก็เคย พระราชนิพนธ์ในเรื่องมหาชาติเอาไว้ นั้นมหาชาตินี้จึงเป็น งานหลวงแล้ว ยังเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระเจ้าแผ่นดินอีกด้วย มีทั้งเจ้าพระยาพระคลังหน มีทั้งบุคคลสำคัญที่เก่งในด้านกวีในยุคนั้นเป็นผู้แต่งขึ้นมา แล้วก็การเทศมหาชาติเป็นทำนองหลวงนั้น ยังได้นำเอาไปประกอบการเรียนการสอน ของนักเรียนชั้นม.5 ม.5 ก็เรียนกัณฑ์กุมารม.6 ก็เรียนกัณฑ์มหาราชเพื่อให้รู้ถึง อรรถรสบทกวีเรียนกันตั้งแต่สมัยนั้น ที่เก็บความประทับใจมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขณะที่พระองค์ยังเรียนชั้นมศ.5 โรงเรียนจิตรลดา ท่านก็เรียนกัณฑ์กุมารในวิชาภาษาไทยนี้ และก็อาจารย์ที่สอนก็บอกว่า เนี่ยพระท่านเทศนะและท่านเทศเป็นทำนอง ขณะนั้นคือเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรก็ทรงถามว่าทำนองอย่างไร อาจารย์ก็บอกว่า ทำนองอย่างไรนี่ว่าไม่เป็นถ้าอยากฟังต้องไปฟังที่วัด พระองค์ก็ ให้ดูว่าวัดไหนมีเทศ แล้วก็จะ ไปเสด็จไปฟัง แต่พระราชภารกิจนั้นมากมายเหลือเกินไม่ว่างเลยไม่ว่างเลยคือตามเสด็จพระองค์เป็นดุจพระฉายาของในหลวงรัชกาลที่9เสด็จไปที่นั่นที่นี่และก็ยังต้องทรงเรียนหนังสือและก็ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อประชาชนอีกมากมาย เลยยังไม่มีเวลาแต่พระองค์ก็มาคิดว่า ถ้าหากว่าเราไม่หาเวลาเองเราก็จะไม่ได้ฟังเทศน์แล้วก็ไม่ได้เห็นของจริงแน่นอนจึงหาเวลา ระบุเวลาไปเลยว่าพระองค์จะ ไปฟังไม่ใช่ไปฟังเท่านั้นนะพระองค์ทำตามพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศคือจะไปทรงเป็นเจ้าภาพด้วย คนก็บอกว่าที่วัดพระเชตุพนมีเทศมหาชาติเป็นประจำพระองค์จึงรับเป็นเจ้าภาพกัณฑ์กุมารจึงถือว่ากัณฑ์กุมารนี้เป็นกัณฑ์ แรกในชีวิตหรือในพระชนเลยทีเดียวที่พระองค์ทรงฟังและก็ทรงเป็นเจ้าภาพ และก็ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ทรงเป็นเจ้าภาพขณะที่ยังทรงพระเยาว์นะ ไม่ใช่เป็นเรื่องของคนแก่คนเฒ่านะเรื่องของเทศมหาชาติเนี่ยเป็นเรื่องของคนทุกวัยคนสมัยก่อนนี่เวลามาฟังเทศนี่พาลูกพาหลานพามาฟังไม่ใช่คนแก่อย่างเดียวเต็มศาลาไปหมดทุกวัยแน่นขนาดเป็นที่ประทับใจกัน แล้วก็ก่อนที่พระองค์จะไปเป็นเจ้าภาพนั้นทรงทำการบ้านก่อนว่า พุทธศาสนิกชนนั้นไปฟังเทศมหาชาติเอาอะไรไปติดกันมั่ง ทรงเป็นหนอนหนังสือทรงเป็นนักอ่านอ่านทุกเรื่องอ่านวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ขุนช้างขุนแผนนี่เป็นวรรณคดีอัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือผู้ประพันธ์มากมายเหลือเกินเป็นหลักก็คือรัชกาลที่2ก็มีรัชกาลที่4ก็มีสุนทรภู่ก็มีครูแจ้งแต่งไม่ได้บอกว่าใครแต่งตรงไหนแต่ก็จะรู้สำนวนใครที่เป็นนักอ่านวรรณคดีจะรู้สำนวนเลยว่าใครเป็นคนแต่งเหมือนเขียนหนังสือเนี่ย พอเห็นลายมือคนที่คุ้นกันก็รู้ว่าลายมือของใคร นี่ในเรื่องขุนช้างขุนแผน แต่งเหมือนเรื่องจริงนะทำไมแต่งเหมือนเรื่องจริงเพราะนำสถานที่จริงของจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าไปอยู่ใน วรรณคดีในเนื้อเรื่องด้วยโดยเฉพาะวัดป่าเลไลซึ่งจังหวัดสุพรรณมีวัดป่าเลไล วัดป่าเลไลก็มีเทศมหาชาติกรรมการวัดก็ไปเที่ยวหาใครจะเป็นเจ้าภาพกันไหนมา มีอยู่กันหนึ่งซึ่งไม่มีใครรับเป็นเจ้าภาพคือกันกุมารเขาบอกว่าต้องใช้เครื่องกันมากมาย ไม่มีใครพอที่จะขนเครื่องกันมามากมายขนาดนั้นได้ที่จริงกันมัตตีนี่ ก็ นางพิมพ์นางศรีประจันก็รับเป็นเจ้าภาพแล้วขุนช้างพอกรรมการวัดไปบอกว่าให้เป็นเจ้าภาพกันกุมารแกรีบรับเลย แสดงให้เห็นว่าเรื่องมหาชาติเป็นงานใหญ่จริงๆไม่ว่าเศรษฐีไม่ว่าจะยาจกใครใครก็อยากจะเป็นเจ้าภาพตอนนั้นถ้ายาจกเงินไม่มีก็พยายามจะรวมเงินกันหลายๆคนนะสามัคคีกันเพื่อจะมาเป็นเจ้าภาพรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแต่เนี่ยกันกุมารขุนช้างรับคนเดียวเลยพอรับ เป็นเจ้าภาพกันกุมารแล้วแก โอ้โหแกไม่นอนทั้งคืนแกเตรียมเครื่องกันทั้งคืน ดังได้บอกแล้วว่าคนโบราณถือว่าการ ที่ได้ทำบุญสามอย่างมีบุญใหญ่เท่ากันโบราณเชื่ออย่างนั้นนะ ว่าเชื่ออย่างนั้นก็คือการเป็นเจ้าภาพทอดกฐินการเป็นเจ้าภาพบวชลูกชายการเป็นเจ้าภาพเจ้าของกัน เทศมหาชาติเพียงกันเดียวนะ ไม่ว่าจะบวชลูกชายหรือทอดกฐินล้วนแต่เตรียมเครื่องมากมายเหมือนกันเท่านั้น เครื่องกันก็เหมือนกันท่านก็ เตรียมกันนะขุนช้างก็เตรียมกันเลยทีเดียวแกะสลัก หัวแกะสลักมะละกอดิบให้เป็นรูปลวดลายอะไรต่างๆแล้วก็เครื่องกันมีขนมต้มขนม อะไรตามแต่ยุคนั้นเยอะแยะมีขนมอะไรมั่งก็แกก็เตรียมทั้งคืนก็ไม่นอนเลยให้คนใช้ทำช่วยทำกันไปพอถึงเวลาแกก็เอามาติดกันเทศที่วัดป่าเลไลนางพิมพ์ก็ไปด้วยนะไปฟังกันอยู่ก็ฟังหลายกันไม่ได้ฟังกันเดียววันนั้นน่ะในเนื้อหานั้น ตอนนั้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าทรงอ่านขุนช้างขุนแผนถึงตอนเกี่ยวกับเรื่องเทศมหาชาติประทับพระทัยมากว่าโอ้โหวรรณคดี ยังเอามหาชาติระบุเอาไว้พระองค์ก็เลยทำแบบนั้นไงก็คือท่านแกะสลักผลไม้เหมือนกันขุนช้างแกะสลักมะละกอพระองค์นำหัวมันดิบมาแกะสลักเป็นรูปชาลีกันหา ยิ่งกว่านั้นกันกุมารยังมีพระเวสสันดรเรียกชาลีกันหาให้ขึ้นจากสระ ว่าจงมาเป็นเรือสำเภาให้พ่อนะให้มาเป็นเพื่อพระโพธิญาณแท้จริงแล้วพระเวสสันดรนั้นไม่ได้เห็นแก่ตัวว่าขอให้มาเป็นเรือแล้วพระองค์ก็จะมาขี่ชาลีกันหาเพื่อเหยียบเป็นสะพานไปสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณต้องถามก่อนว่านั่งบนเรือนั้นน่ะ พอนั่งบนเรือแล้วเรือไปด้วยไหมเรือก็ไปด้วยเรือไปด้วยคนในเรือก็ไปด้วยไม่ได้ต่างคนต่างไปไปด้วยกันถึงฝั่งเหมือนกันฝั่งอะไรฝั่งพระนิพพานจึงข้ามชาติไปจึงพบว่า พระเวสสันดรไปเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นองค์เดียวกลับมาหาลูกชายกลับมาหาพระนางพิมพากลับมาหาพ่อแม่พาขึ้นฝั่งนิพพานทั้งหมดแสดงว่าไม่ได้เห็นแก่ตัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชก็ทรงทำเรือสำเภาการฝีพระหัตถ์ท่านเก่งหมดแล้วนะท่านเก่งทุกเรื่องท่านก็เลยทำเรือสำเภาทำเรือสำเภาเหมือนในกันกุมารนั่นแหละ ทำการฝีพระหัตถ์การฝีมือทำเรือเสร็จแล้วขัดเกลาเสร็จเรียบร้อยเอาชะแลกทาให้สวยงามและเอาสำลีแปะไว้ข้างเรือทำเป็นคลื่นเป็นน้ำ กลับมาจากการเป็นเจ้าภาพเทศมหาชาติวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารแล้วพระองค์มาเขียนบทกวี ท่านทั้งวาดรูปทั้งแต่งบทกวีทั้งอักษรศาสตร์อะไรท่านครบเครื่องไปหมดเลย ทรงเขียนว่าเอาไม้มาประกอบปะกับเกลาเป็นเรือสำเภาเลิศล้วนกระบวนศิลป์ดุจเพตราองค์เทพอมรินทร์ดังแล่นในสินทุธาราชมเอ่ยชมทะเลคลื่นพาเรือเหตามวิถีมัตสยาลอยล่องท้องนาทีเอาสำลีแทนคลื่นในท้องฐานใช่ไหมเอาสำลีมาแปะไว้ข้างเรือเนี่ยท่านแต่งหรือมีพระราชนิพนธ์ยาวฝ่านี้เอามาบอกให้ชื่นอกชื่นใจว่า เรื่องมหาชาติฟังแล้วไม่เชยเป็นเรื่องฟังแล้วรักษาจิตใจเป็นเรื่องฟังแล้วรักษาวัฒนธรรมของประเทศชาติรักษาคุณธรรมของพระศาสนาวันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ทางบริษัททางผู้จัดทำได้จัดเทศมหาชาติถวายและวันนี้อาตมาก็เทศถวายพระองค์อยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาพระองค์ก็ ไปเสด็จไปสดับพระธรรมเทศนาและอัศจรรย์นักพระองค์บอกว่าจะนำเรือสำเภาไปติดกัณฑ์เทศน์ด้วยเหมือนเมื่อครั้งที่พระองค์ติดกันครั้งมัธยมเจริญพร